ถึงจะไม่เชื่อเรื่องโชคชะตา แต่ครั้งนี้ก็พูดได้เต็มปากว่าดวงตก หลังจากได้ตำแหน่งเซลล์ที่ทำยอดขายอันดับที่โหล่ ผู้จัดการก็พิจารณาให้ผมเป็นคนอันดับต้นๆที่ถูกคัดออกจากบริษัทเฮงซวยแห่งนั้น ทั้งที่ผมก็พยายามอย่างสุดความสามารถแล้ว แต่คนที่ประจบสอพลอกับหญิงสาวสวดทรงดี ดูเหมือนจะเป็นกลุ่มคนที่ได้ไปต่อก็ขอให้ทั้งหมดได้มัดรวมแล้วไปลงนรกพร้อมๆกัน สุดท้ายก็ต้องอัปเปหิตนเองกลับมาอยู่ที่บ้านนอก ซึ่งการถูกไล่ออกนั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแค่ปากซอยของความซวยทั้งหมด เพราะไอ้รถมือสองตัวดีก็มาเสียกลางทาง ทั้งๆที่อีกไม่กี่กิโลก็จะถึงทางเข้าหมู่บ้านแล้ว อุตส่าห์ไว้ใจลุงจำรัดเซลล์ขายรถ เพราะเห็นว่าพูดจาดีมีภูมิฐาน สุดท้ายก็เอาของพังๆมาย้อมแมวขายกันได้ลงคอ ใช้มาไม่กี่เดือนก็งอแงบ่อยซะแล้ว รู้งี้เลือกซื้อกับน้องขิงคนสวยจะยังดีกว่า ดันไปหลงเชื่อขี้ฟันของนายจำหลัดได้ ผมออกมายืนพิงรถอย่างหมดอาลัยตายอยาก มองเวลาที่ใกล้จะมืดค่ำเข้าไปทุกที กว่า 30 นาทีแล้วที่รถแถวนี้ไม่ผ่านมาเลยสักคัน สัญญาณโทรศัพท์ก็มาขาดขาด หนักจะไปทางจะไม่มีเสียมากกว่า ความมืดแปดด้านนี้เล่นเอาผมมองไกลออกไปอย่างสิ้นหวัง จากไปกี่ปีที่นี่ก็ยังคงแร้นแค้นอยู่แบบเดิมเสมอ สมัยนั้นผมถึงกระเสือกกระสนออกไปจากที่นี่ให้ได้ นึกไม่ถึงว่าจะต้องกลับมาตายรัง คำนวณแล้วหากทนรอต่อไป ดีไม่ดียุงจะมาหามลากผมไปกินในป่าทั้งตัว เห็นทีจะต้องฝืนทนเดินกลับเข้าไปในหมู่บ้าน ล็อกรถเอาไว้ก็พอแล้ว รถเสียแบบนี้ใครจะเอามันไปไหนได้ วันรุ่งขึ้นค่อยหารถหรือช่างมาช่วยลาก เมื่อคิดได้ดังนั้น จึงเข้าไปจัดแจงกระเป๋าและเอาของออกมาเท่าที่จำเป็น ก็เป็นเสื้อผ้ากับกระเป๋าตังก็เท่านั้น ของมีค่าอะไรอย่างอื่นในรถคือไม่มีเลย จากนั้นก็รีบจ้ำเท้ามุ่งไปยังหมู่บ้าน กลัวว่ามืดกว่านี้จะมองทางไม่เห็น เส้นทางของการเดินเท้าเข้าหมู่บ้านในครั้งนี้ เป็นการเข้าจากฝั่งใต้ของหมู่บ้านก่อน เนื่องจากอยู่ใกล้ถนนที่ตัดใหม่เข้ามาได้มากกว่า ซึ่งไอ้บ้านโกโรโกโสที่พ่อทิ้งไว้ให้ผมนั้น อยู่ในหมู่บ้านทางตอนเหนือนับจากตรงนี้ คนในพื้นที่จึงเรียกกันบ้านเหนือบ้านใต้ ไอตอนมีรถผมก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอต้องเดินเท้าแล้วชีวิตมันก็เอาเรื่อง ต้องเดินฝ่าเท้าเข้าหมู่บ้านแรกไป แล้วเดินต่อไปอีกถึงจะเข้าหมู่บ้านผม หลักๆแล้วก็คงมีร่วมๆเกือบ10 กิโล จนนึกขึ้นมาได้ว่าสมัยก่อนหมู่บ้านแถวนี้ผมก็มีเพื่อน เคยขี่รถมาชวนกันไปตกปลาแล้วก็กินเหล้าอยู่บ่อยๆ พยายามนึกถึงชื่อกับบ้านของมัน จนความจำก็บอกว่ามีเพื่อนชื่อแสน เป็นคนของหมู่บ้านใต้พอดี เอาเป็นว่าถ้าโชคชะตาไม่ใจร้ายเกินไปนัก คงได้อาศัยขอนอน หรือให้มันขี่รถไปส่งแทนได้ ระหว่างที่เดินอยู่นี้ นึกย้อนไปก็แอบคิดถึงไอ้แสนในความทรงจำของผม หนุ่มบ้านนอกจบไม่สูงหาเช้ากินค่ำ สมัยนั้นเห็นว่าทำนากับรับจ้างเขาทั่วๆไป แต่บ้านของมันก็ไกลกว่าเพื่อนคนอื่นๆ และเป็นเพื่อนคนเดียวในหมู่บ้านใต้นี้ ไอ้แสนเป็นคนซื่อๆไม่พูดเยอะ มีนิสัยจริงใจและน่าสงสารมาก พ่อแม่ไม่มีตั้งแต่เด็ก แถมยังต้องดูแลยายที่ป่วยหนัก ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง มันเคยบ่นขึ้นกับผม ว่าชีวิตนี้คงได้ตายอยู่ที่บ้านนอก ถ้าหากผมได้ดิบได้ดีในเมืองหลวง มีโอกาสก็แวะมาหามาเยี่ยมมันบ้าง เดินจนเหงื่อไหลเพราะความที่ร้อนอบอ้าว สภาพอากาศท้องฟ้าในตอนนี้แสงก็ลิบหลี่เต็มทน แต่ก่อนที่ท้องฟ้าจะให้แสงชุดสุดท้าย ผมก็มายืนอยู่ที่รั้วหน้าบ้านของไอ้แสนแล้วพอดี มองเข้าไปก็เห็นบ้านไม้ยกสูง อยู่ลึกเข้าไปกลางลานดินนั้น ใต้ถุนบ้านมีแสงไฟนีออนเปิดอยู่ ตัวบ้านด้านบนยังมืดสนิท ผมตะโกนเรียกชื่อไอ้แสนให้พอมีมารยาท เพราะไม่อยากเข้าไปก่อนเจ้าของบ้านจะรับคำผู้มาเยือน แล้วเสียงก๊อกแก๊กที่หลังบ้านนั้นก็เงียบลง แล้วก็มีคนเดินออกมาหาผมที่หน้าบ้าน เขากำลังตะโกนสอบถามมาว่าใครกัน ผมจึงบอกไปว่าใครกันที่มาหา แล้วเจ้าตัวก็กึ่งวิ่งกึ่งจ้ำเท้ารีบมาดู ก่อนจะร้องเรียกชื่อผมออกมาเหมือนเพิ่งจำได้ จากนั้นมันก็สอบถามว่าไปไงมาไงถึงมาที่นี่ ผมก็เล่าความซวยของผมแบบคร่าวๆให้มันฟัง ซึ่งมันก็รับฟังแต่ไม่ได้ว่าอะไร จนผมต้องกระอึกกระอักใจ บอกว่าจะขอให้ขี่รถไปส่งที่บ้านได้ไหม มันเองจึงบอกว่าทำไม่ได้ เพราะรถมอเตอร์ไซค์ของมันก็ขายทิ้งไปนานแล้ว ทุกวันนี้ไปไหนมาไหนก็อาศัยเดิน ดูเหมือนว่าการที่ผมจากไปหลายปี ชีวิตระกำความลำบากของไอ้แสนก็ยิ่งมากขึ้น ไอ้เราจะขอเข้าไปดื่มน้ำพักผ่อนบ้าง แต่เจ้าของบ้านเขาก็ไม่ชวนออกปากใดๆเลย กลายเป็นคนหวงบ้านหวงตัวซะอย่างนั้น ถ้าเป็นผมสมัยก่อนก็คงเดินจากไปแล้ว แต่นิสัยความอยากได้ก็ติดตัวมาจากคนกรุงเทพ ผมจึงสอบถามมันตรงๆ ว่าจะขอเข้าไปพักที่บ้านของมันได้ไหม เดินไปเปลี่ยวๆแบบนี้ตอนกลางคืนก็หนักเอาเรื่อง ซึ่งคำถามนี้ก็ดูจะเป็นเรื่องใหญ่ของมันมาก มันทำท่าครุ่นคิดราวกับจะประกาศงบ GDP ของประเทศ ซึ่งฟ้าฝนเจ้ากรรมก็เริ่มโปรยลงมาพอดี ไอ้เพื่อนแสนคนนี้จึงยอมให้ผมเข้าบ้าน พาผมเดินเข้ามาหลบฝนใต้ถุนบ้านก่อน มันบอกให้ผมนั่งรอที่แคร่ไม้ เดี๋ยวมันจะจัดแจงหาน้ำกับแก้วเปล่ามาให้ สภาพเดิมของบ้านเท่าที่จำได้ ในอดีตเคยเป็นอย่างไรตอนนี้ก็เป็นแบบนั้น ยังคงเก่าและทรุดโทรมแบบเดิมไม่เปลี่ยนแปลง มันบอกผมว่ากำลังหุงข้าว มีผมมาด้วยแบบนี้จะทำกับข้าวเพิ่ม ก่อนจะเห็นว่ามันหยิบปลาขึ้นจากกะละมังมาตัวหนึ่ง แล้วก็ลงมือโขกทุบหัวปลาด้วยสากหินแข็งๆ มันหันกลับมาบอกว่าต้มส้มปลาช่อน มีผัดผักแล้วก็เนื้อเค็มไว้นั่งกินด้วย จนเมื่อมีเสียงคนไอดังลงมาจากบนบ้าน ผมจึงสอบถามว่านั่นคือเสียงของยายหรือ ซึ่งไอแสนก็ตอบกลับมาว่าใช่ คำนวณอายุอานามของแกก็คงร่วม70กว่าแล้ว เห็นว่าป่วยมานานแบบนี้คิดแล้วก็น่าเห็นใจ พอเราได้คุยกันบ้างความสัมพันธ์เก่าก็เริ่มดีขึ้น ผมสอบถามมันว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหม แต่มันก็บอกว่ามันทำเองได้ เดินมาเหนื่อยนั่งพักไปก่อน ผมจึงหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบรอเวลาไป ซึ่งอาหารหยาบๆที่มันทำก็มีกลิ่นที่ชวนหิวมาก ต้มส้มปลาช่อนร้อนๆมีกลิ่นลอยออกมาในตอนนี้ แม้จะยังไม่ได้ชิมแต่ก็รู้ว่ามีรสเผ็ดแล้วก็เปรี้ยว ผัดผักบุ้งไฟแดงของมันก็มีปลาเค็มด้วย ตัดแบ่งมาจากปลาเค็มตากแห้งแบบวิถีชาวบ้านที่ทำกันง่ายๆ เมนูสุดท้ายก็คือเนื้อเค็ม โดยรวมแล้วก็น่ากินมากๆกว่าที่คิด กินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็พริกน้ำปลาด้วย มันจัดแจงยกกับข้าวมาวางไว้ แล้วก็ตักแบ่งใส่ถาดเอาไปให้ยาย แต่ก็สังเกตเห็นว่าในนั้นจัดไว้เป็น2ชุด เป็น2จานตักอาหารใส่ไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย ผมจึงสอบถามมันว่าจะขึ้นไปกินข้างบนหรือ มันก็บอกว่าให้ผมกินไปก่อนเลย ส่วนนั้นนี้จะเอาไปให้ยายเขา ก็เลยถามว่าผมควรจะขึ้นไปไหว้ยายแกไหม เกรงใจเจ้าของบ้านยังไงก็ต้องเคารพ แต่มันก็บอกว่าอย่าคิดอะไรมาก ไปนั่งดูคนเจ็บคนป่วยพานจะกินข้าวไม่ลง ผมเลยไม่คิดจะถามอะไรต่อ บอกมันให้ขึ้นไปป้อนข้าวยายก่อนแล้วกัน ผมจะนั่งรอมันกินข้าวอยู่ตรงนี้ ว่าแล้วมันก็เดินวนกลับไปหาอะไรสักอย่างในกระติกน้ำ ก่อนจะยกออกมาเห็นว่าเป็นเหล้าขาว สมัยก่อนเราสองคนก็เคยกินเหล้าขาวน้ำแดงกันแบบนี้ ใส่น้ำแข็งบ้างใส่เกลือนิดหน่อยกินกันเก๋ๆ ตามฐานะของหนุ่มบ้านนอกที่ไม่ค่อยมีอันจะกิน แต่พอไปอยู่กรุงเทพแล้วผมก็เลิกกินไป เหล้าขาวกินแล้วร่างกายพังมาก คนกินบ่อยๆเนื้อตัวจะดำยังไงก็ไม่รู้ แต่เมื่อเจ้าบ้านยังคงกินและหยิบมาให้ ยังไงก็ต้องซดกันแก้ขัดไปก่อน แล้วมันก็หายขึ้นไปบนบ้านทำธุระป้อนข้าวยาย นั่งดวลเหล้าคนเดียวอยู่นานกว่าไอ้แสนจะลงมาท้องว่างๆกับอาการเดินมาเหนื่อยกรอกน้ำสีขาวลงไปตับไตชักเริ่มอ่อนเพลีย จนเมื่อมันลงมาอีกครั้งผมก็เห็นว่ามันยกถาดข้าวลงมาด้วย จานหนึ่งในนั้นมีข้าวพร่องลงไปบ้างอีกจานไม่ได้นำกลับลงมา มันสอบถามชวนคุยว่าเมาไหมผมก็ตอบกลับไปว่ายังไม่เมาแต่คงไม่เหมือนเดิมแล้ว เราสองคนนั่งกินข้าวแต่ไอ้แสนหนักไปทางกินเหล้าเสียมากกว่า จากนั้นหลังได้ดื่มร่วมกันความทรงจำเก่าๆก็นึกย้อนกลับมาได้ เราเริ่มพูดคุยและหัวเราะกันมากขึ้นจนไอ้แสนมันทำท่าเหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้เปลี่ยนสีหน้าเป็นจริงจังแล้วก็บอกมากับผม ว่าถ้าผมจะค้างคืนที่นี่จริงๆมันก็ขอให้ผมช่วยรักษากฎบางอย่างแล้วมันจะยอมให้ผมนอนค้างคืนด้วย ผมมองหน้ามันไม่รู้ว่าทีเล่นทีจริงก่อนจะสอบถามว่าเป็นกฎอะไรกันแน่ แล้วมันก็ดึงกระดาษออกมาจากกระเป๋าเสื้อยื่นมาให้ไม่พูดอะไรเหมือนจะให้เปิดอ่านดูเอง มองเห็นเป็นข้อความด้วยลายมือเขียน นี่คงหายไปนานเพราะไปเขียนอะไรแบบนี้ด้วย จากนั้นมันก็ก้มหน้าซัดเหล้าเข้าไปในปากแล้วรินใหม่ ผมจึงนั่งอ่านไปตามที่เจ้าของบ้านเขาบัญชา กฎในการค้างคืนที่บ้านหลังนี้ กฎข้อที่1ห้ามสวดมนต์ในบ้านกูถ้ามีพระให้แขวนพระทิ้งไว้ที่ด้านนอกก่อนขึ้นตัวบ้าน ผมอ่านไปข้อเดียวก็เงยหน้าขึ้นมาถาม กฎบ้าอะไรแบบนี้ทำเป็นลึกลับไปได้มันก็หัวเราะออกมาบอกว่าไม่มีอะไร มันแค่ไปรับของดีของคุณไสยมาสวดไปสวดมาเดี๋ยวของไปตีกัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้ของที่ว่านี้มันแบบไหนแต่ก็พอเข้าใจได้ไม่ว่าอะไรอีก กฎข้อที่2อาหารถ้าเป็นพวกเครื่องในกินเหลือแล้วต้องเอาไปเททิ้งไกลๆจากบ้านและล้างมือให้สะอาดอย่าให้มีกลิ่นคาวหลงเหลือติดอยู่ มีหน้าผมถึงเห็นมันควักเครื่องในปลาออกแล้วก็เดินหายไปที่นาหลังบ้านอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกลับมาล้างมืออย่างเอาเป็นเอาตาย ไอเราตอนแรกก็คิดว่าอนามัยดีแต่เห็นทีเจ้าของบ้านจะคิดอะไรมากกว่าแค่นั้น กฎข้อที่3ถ้ากลางคืนได้ยินเสียงร้องเพลงกล่อมเด็ก ให้อยู่แต่ในห้องเท่านั้นปิดล็อกหน้าต่างประตูไว้ให้สนิทถึงจะร้อนยังไงก็ต้องทน กฎข้อที่4ห้ามเข้าไปในห้องนอนของกูหรือห้องนอนของยายกูเด็ดขาด นั่นถือเป็นพื้นที่ต้องห้ามขอให้นอนอยู่แต่ในห้องที่จัดไว้ให้เท่านั้น กฎข้อที่5งดเข้าห้องน้ำหลังเที่ยงคืนโดยเด็ดขาด ผมอ่านแล้วก็นั่งเกาหัวมองไปยังไอ้แสนที่ยังคงทำหน้านิ่งซดเหล้าเฮือกไม่ว่าอะไรตอบกลับมา เอาเป็นว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของคุณไสย ก็ว่ากันไปตามความเชื่อของเขา แต่เราก็แอบหวั่นๆผีสางนี่มันยังไงจะเดินลุยฝนกลับบ้านไปตอนนี้ก็ทำไม่ได้ จนแล้วจนรอดหลังจากอ่านกฎเหล่านี้บรรยากาศของเราสองคนก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย แม้ว่าผมจะยืนยันกับมันว่าทำตามกฎได้ไม่ต้องห่วงแน่ แต่เราสองคนก็ได้แต่กินกับกินเหล้ากันไปเงียบๆพอหมดขวดก็แยกย้ายไปอาบน้ำและเข้าพักกัน ห้องนอนที่ไอ้แสนจัดไว้ให้นั้นเป็นห้องไม้โล่งๆกับเสื่อและหมอนนอนไม่สบายตัวดีที่อากาศด้านนอกฝนตกเย็นสบายแต่นอนฟังเสียงฝนไปพลิกตัวไปมานอนแล้วก็ปวดหลังไม่หลับสักที นอนกลิ้งไปมาได้ไม่นานก็ชักจะปวดท้องต้มส้มปลาช่อนอร่อยจริงแต่กินแล้วก็เสียดท้องมาก ผมนี่ชักอยากจะเข้าห้องน้ำเสียแล้ว ไอ้ห้องน้ำแบบเก่านี้ก็ดันเป็นห้องน้ำแยกออกจากตัวบ้านขนาดตอนอาบน้ำยังต้องกางร่มฝ่าฝนเข้าไป มองดูนาฬิกาเห็นว่าเกือบจะเที่ยงคืนแล้วเป็นไงเป็นการผมต้องขอลงไปเข้าห้องน้ำก่อน แต่ก็เป็นไปด้วยความเงียบ ใช้ฝีเท้าเบาเหมือนกับโจรย่องขึ้นบ้าน เพราะกลัวว่าพื้นไม้พื้นบ้านมันจะลั่นดีที่ฝนตกลงหลังคากระหน่ำอยู่แบบนี้ ความอึกกระทึกของเม็ดฝนก็ช่วยได้มากจากนั้นก็รีบลงไปทำธุระส่วนตัวให้เสร็จโดยไว และในขณะที่เข้าห้องน้ำอยู่นั้นในท่ามกลางเสียงของสายฝนผมก็ได้ยินเสียงของคนกล่อมลูกเป็นเสียงของผู้หญิงที่ลอยวนอยู่ในอากาศเล่นเอาผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว แต่พอตั้งใจฟังเสียงนั้นก็หายไป เมื่อกลับขึ้นมาอีกครั้งผมก็ได้ยินเสียงของคนโอดร้องเป็นเสียงคล้ายคนเจ็บปวดทรมานดูโหยหวน มองเวลาแล้วก็เห็นว่าหลังเที่ยงคืน ถ้าให้ดีผมควรจะกลับเข้าไปในห้องล็อกประตูแล้วก็ข่มตานอนให้ถึงเช้า แล้วผมก็ย่องย่องไปเหลียวมองจากช่องประตูที่เปิดอ้าน่าจะเป็นห้องของยายไอ้แสน มองเข้าไปในขณะนี้ก็เห็นพลิกตัวดิ้นอยู่บนใบตองแสงจากฟ้าแลบทำให้เห็นภาพนั้นเป็นระยะ แกพลิกตัวเผยเห็นแผ่นหลังที่เต็มไปด้วยแผลมีน้ำหนองผุดขึ้นเป็นรูต่างๆอยู่ทั่วร่าง ผมพยายามไม่คิดอะไรทำแข็งใจเดินกลับไปที่ห้อง จนมาได้ยินเสียงที่คล้ายกับคนกำลังพลอดรักมันฟังดูกระเส่ายวนเย้าแปลกๆและดังมาจากห้องของไอ้แสน หรือนี่มันจะมีเมียแล้วไอ้เราก็ไม่ได้ถามและมันก็ไม่ได้บอก แต่ถ้ามีเมียก็ต้องได้ยินเสียงหรือมาทักทายกันบ้าง หรืออย่างว่าที่มันยกข้าวขึ้นมาบนชั้นสองแบบนี้ คิดไปก็สงสัยหรือเมียมันจะป่วยลงไปกินข้าวไม่ได้แบบยายของมัน หรือไม่มันก็อยากจะปกปิดไว้เป็นความลับ อาการอารมณ์แบบนี้มันแปลกประหลาดมาก มีอำนาจในการบังคับใจให้เราอยากรู้และสงสัย ผมกลั้นใจเดินย่องย่องไปแนบที่กำแพงไม้มองเห็นรูห้องทะลุมองเข้าไปด้านในได้ จึงตัดสินใจนั่งลงยองๆก้มมองลงไปจากรูนั้น แล้วสิ่งที่ผมเห็นขณะนี้ก็เห็นว่าไอ้แสนกำลังพอดรักอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ทั้งสองกอดกันแน่นลูบไล้ใช้ใบหน้าไปทั่วคอ หญิงสาวคนนั้นอยู่ในชุดไทยและใส่สบายเขียว ใบหน้าของเธอนั้นคมเด้ง สวยแบบเข้มๆราวกับนางแบบหรือหญิงในวรรณคดี หรือนี่จะเป็นหญิงที่ร้องเพลงกล่อมลูกที่ผมได้ยิน นายแสนมีเมียแล้วทำไมไม่บอกกัน สรุปแล้วผมกำลังแอบดูคนเขาระเริงรัก ไอเรานี่มันก็คนสัปดนเป็นอย่างมาก แต่กว่าจะคิดได้ใจมันก็ไม่ยอมหยุดดูแล้ว ยังคงแอบมองวนเวียนอะไรอยู่แบบนั้น จนเมื่อมารู้สึกตัวอีกทีเหมือนว่ามีอะไรหยุบหยับอยู่บนหัว ลองหยิบลองปัดดูก็เห็นว่ามีบางอย่างติดมือมาด้วย มันคือหนอนตัวอ้วนที่ติดมือมา ชั่วขณะนั้นผมก็รู้สึกว่ามีใครกำลังยืนอยู่เบื้องหลัง ก่อนจะหันไปเห็นว่ามีหญิงชราคนหนึ่งยืนค้ำหัวมองลงมาว่าผมกำลังทำอะไร นี่คือยายของไอ้แสน ที่ขณะนี้มีหนอนผุดขึ้นจากใบหน้าและตามตัวไอ้ส่วนที่ตกลงมาใส่หัวผมนั้นดูเหมือนจะมาจากใบหน้าที่เป็นรูของยายนั่นเอง ผมกรีดร้องแหกปากไม่เป็นภาษาพยายามคลานหนีแต่แข้งขามันก็ไปไม่ไหว ร้องภาวนาบอกว่าอย่าทำอะไรกันเลย ซึ่งไอ้แสนนั้นก็วิ่งลั่นเปิดประตูออกมา กำลังยืนมองผมจากหน้าประตูด้วย และข้างๆกันนอกจากยายของมันนั้นก็คือเมียสาวผู้เป็นนางตะเคียนเธอกำลังยืนอุ้มลูกอยู่ข้างกายของมันแต่แข้งขาของเธอนั้นไม่ติดพื้นพูดให้ถูกก็คือตั้งแต่ส่วนเข่าลงไปนั้นไม่มีเลยจางหายไปกับอากาศเหมือนลอยอยู่ แล้วภาพทั้งหมดก็ตัดไปกลายเป็นผมที่หมดสติไปตั้งแต่วินาทีนี้ รุ่งเช้าผมมาฟื้นขึ้นอีกครั้งในห้องอันเป็นห้องที่ไอ้แสนจัดเอาไว้ให้ตั้งแต่เมื่อคืนผมชันตัวลุกขึ้นมองไปรอบๆด้วยความกลัวแต่หน้าต่างกับแสงจากฟ้าก็ช่วยให้ลดความกลัวได้ ครู่หนึ่งไอ้แสนเพื่อนรักก็เปิดประตูเข้ามาบอกให้ลงมากินข้าวเดี๋ยวคงต้องคุยกัน หลังจากอาหารเช้ามื้อนั้นผมก็แยกตัวออกมาตามแผนเดิมเพื่อจะกลับหมู่บ้านของผม เรื่องราวทั้งหมดที่ได้ฟังจากไอ้แสนนั้นก็เหลือเชื่อมาก หากมิใช่ว่าผมนั้นเป็นหนึ่งในผู้รู้เห็นความจริงด้วยจากเนื้อตาแท้ๆของผมเอง ไอ้แสนมันเล่าให้ฟังดังนี้ หลายปีก่อนมันเคยไปหาหมอคุณไสยชื่อดังเพื่อที่จะหาวิธีรักษาอาการของยายเพราะหนทางทางแพทย์วิทยาศาสตร์นั้นเอาไม่อยู่แล้ว ซึ่งก็ไปพบกับอาจารย์ชื่อดังท่านหนึ่งมีชื่อว่าคมกลิดแก้ว ได้อาคมบางอย่างมาไว้บูชาแล้วอาการของยายก็ดีขึ้นประกอบกับยายเองก็เคยเป็นหมอธรรมเป็นคนมีครู จากที่เดินไปไหนมาไหนไม่ได้ก็สามารถลุกนั่งไปไหนมาไหนได้เองใช้ชีวิตปกติและมีความสุขมาก แต่ช่วงไม่กี่เดือนนี้จู่ๆร่างกายของยายก็เริ่มเปลี่ยนไป มีตุ่มหนองมีรูไปทั่วร่าง ขณะเดียวกันกลิดแก้วที่บูชาไว้ก็เสื่อมมีรอยแตกร้าวเกิดขึ้นเองจากด้านใน เมียของมันบอกว่าอาจารย์คุณไสยคนนั้นทำพิธีบางอย่างแล้วก็ดูดพลังไป ใครที่ขาดอาคมก็คงถูกดูดวิญญาณไปด้วยแต่ยายของแสนนั้นเป็นหมอธรรม อาการจึงพิลึกพิลั่นกว่าที่ควรจะเห็น ซึ่งเมียของมันคนนี้มันก็ยอมรับและเปิดเผยว่าคือนางตะเคียนเธอลอยมาแบบท่อนไม้อยู่ที่แม่น้ำมันตัดบางส่วนมากะจะใช้ทำของใช้ในบ้าน กลายเป็นว่ามีวิญญาณนางตะเคียนออกมาหามันทุกคืนซึ่งจะมาหลังจากเที่ยงคืนไปแล้ว แล้วทั้งสองก็ลงเอยถึงขั้นว่าจะขอมีลูกกันแต่ก็คงเป็นลูกปลอมๆเพราะจริงๆแล้วไอ้แสนก็บอกว่าเป็นตุ๊กตาที่นำมาขีดอักขระบางอย่างลงไปบนตัว ก็คงคล้ายกับลูกเทพอะไรแบบนั้นไอ้เรื่องพวกนี้ผมก็ไม่ชำนาญเสียด้วย สรุปแล้วยายของมันก็ยังไม่ตายแต่กลายเป็นโรคอะไรสักอย่างที่เกินเยียวยาได้ ส่วนมันก็ใช้ชีวิตอยู่กับเมียผีของมันไปแบบนั้น ไอ้คาถาบทสวดอะไรที่ผมถูกห้ามก็มีขึ้นเพื่อไว้ป้องกันยายและเมียของมัน กลัวจะไปสำแดงผิดทางอะไรสักอย่าง ไอ้แสนขอให้ผมเก็บเรื่องต่างๆไว้เป็นความลับ ซึ่งผมก็คงไม่คิดว่าจะมีใครเชื่อเรื่องที่ผมเล่าแน่ๆ อย่าว่าแต่ที่ผมนั้นก็ไม่คิดว่าจะอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านนี้แล้วคงต้องไปเก็บของที่บ้านแล้วก็ย้ายไปจังหวัดอื่นแทนปล่อยให้เรื่องราวของที่นี่ยังคงเป็นเรื่องราวของที่นี่อยู่ต่อไป